เรามาดูหิริโอตตัปปะเจตสิกนะครับ สีแดงคือหิรินะครับแล้วก็สีม่วงคือโอตตัปปะเราดูว่าจะแสดงพร้อมกันไป ธรรมชาติที่ชื่อว่าหิริเพราะอรรถว่าละอายหรือรังเกียจทุจริตทั้งหลาย นะครับสังเกตคำนี้นะครับเรื่องของความละอาย เป็นอาการเป็นสภาวะของหิริ หิริมีลักษณะที่จตุกะก็คือมีความเกลียดต่อบาปเป็นลักษณะ มีการไม่ทำบาปเป็นกิจ มีความละอายต่อบาปเป็นอาการปรากฏนะครับ มีความเคารพตนเองคือสิ่งที่แตกต่างกันนิดนึงก็คือปรารภตนเองธรรมชาติที่ชื่อว่าโอตตัปปะ เพราะอรรถว่าเกรงกลัวอันนี้ต่างกันนะก็คือเรื่องของละอายกับเกรงกลัวละเดี๋ยวเราดูอุปมาแล้วเราจะเข้าใจความแตกต่างของหิริกับโอตตัปปะนะครับ ลักษณะที่จตุกะก็คือมีความสะดุ้งกลัว ต่อบาป นะมีการสะดุ้งกลัวต่อบาปเป็นลักษณะ มีการไม่ทำบาปเป็นกิจมีความละอายต่อบาปเหมือนกันนะมีความละอายจะเห็นว่าสองอย่างเนี่ยจะเหมือนกันต่างกันลักษณะกับเหตุใกล้ เหตุใกล้ของโอตตัปปะคือมีความเคารพ ผู้อื่นเป็นเหตุใกล้ ดังนั้นความต่างกันสองอันเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับว่า ถามว่า อุปมานะคือถ้าเราดูว่าการที่เรา ละอายต่อบาปนะครับกับการที่เราสะดุ้งกลัวเนี่ย ท่านอุปมาเหมือนกับว่าถ้ามีก้อนเหล็กแดงอยู่สองก้อน ก้อนเหล็กแดงสองก้อน ไม่ใช่ก้อนเหล็กสองก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยเปิดคูด คือคูดก็คือ สิ่งปฏิกูลต่างๆนะเปิดคูดอีกก้อนหนึ่งก็คือ ร้อนแดงเลยเป็นลูกเหล็กสีแดง ถามว่าคนที่ ไม่จับก้อนแรกเพราะอะไรเอ่ย ก้อนแรกนี่เย็นนะ แต่ว่าเปิดคูด ที่เราไม่จับก้อนแรกเพราะอะไรเอ่ย เพราะมันสกปรกเราละอายนะ เราไม่ได้กลัวนะ เพราะรู้ว่ามันเย็นอยู่แต่ที่ไม่จับเพราะว่ามันเป็น ความละอายใจความสกปรกที่เกิดขึ้นส่วนไม่จับก้อนที่สองเพราะว่าอะไรเอ่ย ก้อนที่สอง กลัว เกรงกลัวต่อ ก้อนเหล็กสีแดงๆดังนั้นจะเห็นว่าเห็นความหยาบไหม ถ้าใครไม่มีโอตตัปปะแสดงว่า ใครไม่มีหิริ ก็ประมาณนึงนะทำบาปในที่ลับแต่ไม่กล้าทำในที่แจ้ง แต่ถ้าใครทำบาปในที่แจ้งหมายความว่า ไม่เกรงกลัวใครแล้วนั้นแหละก็คือจะหยาบแล้วเหมือนกับว่าแต่คนที่มีโอตตัปปะเนี่ยเขาจะมีการปรารภคนอื่นมีความสะดุ้งกลัวต่อบาปเพราะว่าโอตตัปปะมันจะถามว่าทำบาปในที่ลับกับทำบาปในที่แจ้งเนี่ยที่แจ้งมันจะ ค่อนข้างหยาบเราเลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้คนอื่นติเตียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปมาอีกทีจะเข้าใจ หิริมีตนเป็นใหญ่จำไว้ก่อนนะหิริมีตนเป็นใหญ่ โอตตัปปะมีใครเป็นใหญ่ มีโลกเป็นใหญ่ โลกก็คือ คนอื่นๆนะครับ คือคำว่าโลกเป็นใหญ่เนี่ยก็คืออย่างมีตนเป็นใหญ่เนี่ย คล้ายๆกับว่าเวลาที่เรามีชาติตระกูล เรามีครูบาอาจารย์หรือเรามี เขาเรียกอะไรเอ่ยลักษณะของตัวเราเนี่ยเราเป็นทายาท ของพ่อแม่ที่ดี ถ้าเราปรารภตัวเองแบบนี้นะตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยเพราะเรามีชาติตระกูลที่ดีเราเลยละอายต่อการที่จะทำบาป นะครับส่วนมีโลกเป็นใหญ่ไหมครับว่าไงเอ่ย ขณะที่เราจะทำบาปเนี่ยถ้าเราปรารภว่า มีเทวดาหรือมีบุคคลที่เขามีทิพจักขุก็สามารถมองเห็นได้ หรือ เราทำอะไรที่ไหนก็มีคนอื่นเห็นเนี่ยคือถ้าเราปรารภคนอื่นแบบนี้ เราก็จะเกิดโอตตัปปะคนละสภาพกันดังนั้นถามว่า อมนุษย์เนี่ย มีอยู่ทั่วไปไหม มีไหม แล้วเขามีสภาพเป็นทิพย์นะถามว่าเขาเห็นเราไหม ขณะที่เราทำบาป อย่าคิดนะว่าเป็นหิริเราทำบาปในที่ลับ ให้ปรารภโอตตัปปะขึ้นมาว่ามีคนเห็น จริงๆมีคนเห็นจริงๆยิ่งเป็นสมณะยิ่งเป็นที่จับตามองของ อมนุษย์ เขาจะดูว่า บุตรของพระผู้มีพระภาคบุตรของตถาคตเป็นยังไง อันนั้นทำอะไรเนี่ยให้เรามีความรู้สึกว่าให้เกรงกลัว ปรารภตัวเองก็คือเราเป็นสักยบุตร ให้เกรงกลัวต่อภายนอกก็คือเขาเห็นนะ เขาเห็นจริงๆดังนั้นหมายความว่า ให้เลิกทำบาปในที่ลับโดยปรารภโอตตัปปะนะครับโดยโอตตัปปะแล้วก็หิริจะค่อยๆมีกำลังเพราะว่าโดยปกติเนี่ยหิริเนี่ย จะน้อย ถามว่าหิริกับโอตตัปปะปกติคนทั่วไปอะไรมากกว่ากัน หิริหรือโอตตัปปะมากกว่ากัน จริงเหรอ <laughs> ลองนึกดูว่า ข้างนอกเนี่ยเรากล้าทำบาปไหม เพราะเรากลัวอะไร กลัวคนอื่นว่า แต่ถ้าที่ลับ ไม่กลัวตัวเองมั้งเหรอครับ ดังนั้นก็คือ อย่างที่บอกว่าโดยปกติส่วนมากโอตตัปปะจะมีกำลังเราจะปรารภคนอื่นเรากลัวคนอื่นติเตียนกลัวภัยจากอาชญากลัวภัยจากอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเป็นที่ลับปุ๊บเป็นไงเอ่ย จะมีกำลังน้อยเลย แล้วเราปรารภตนก็น้อยมากนึกออกไหมครับดังนั้นเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องฝึกโอตตัปปะให้มากๆโดยไปที่ลับแล้วต้องปรารภใครเอ่ย คนที่เห็นด้วยตาทิพย์คืออมนุษย์เนี่ยแหละพอเราปรารภโอตตัปปะวันนี้ก็ทำให้หิริเราเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าเรากำลังทำบาปในที่ลับนะ นั่นก็เป็นส่วนของมีโลกเป็นใหญ่นะก็ให้เรารู้แล้ว หิริตั้งอยู่ในสภาวะที่ละอายมาจำไว้นะครับละอายก็คือเหมือนกับว่าไม่จับ ก้อนเหล็กที่เป็นครูด โอตตัปปะตั้งอยู่ในสภาวะที่เกรงกลัวก้อนเหล็กสีแดงนะจะเป็นความแบบนั้นก็คือมันหยาบอันนั้นหมายความว่าเราก็จะไม่กล้าทำในสิ่งที่หยาบมันจะให้ผลเผ็ดร้อนนะครับ หิริมีเหตุภายในเป็นสมุฏฐานเหตุภายในก็คือเรื่องของอย่างที่บอกว่าเรื่องของการปรารภตน การปรารภเรื่องของ ชาติตระกูลเรื่องของศาสดาเรื่องของทายาทเรื่องของเพื่อนสหธรรมิกนะ ในฎีกาท่านขยายเป็น8ข้อแต่ว่าในอรรถกถาท่านบอกไว้ ปรารภเหตุภายใน4ข้อคราวนี้เรามาดูปรารภเหตุภายในที่เป็นสมุฏฐานก็คือปรารภถึงตระกูลตัวเอง ก็พูดถึงลักษณะของชาตินั่นแหละ พิจารณาถึงวัยของตนนะ พิจารณาคำนึงถึงการศึกษานะเพื่อให้หิริเกิดชาติตระกูลนั้นเป็น อันประเสริฐของเราแล้วก็ข้อ5เนี่ยเป็นอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของศาสดาปรารภศาสดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปรารภถึงทายาทที่จะเป็นใหญ่นะที่เราจะเป็นใหญ่ต่อไปคำนึงถึงเพื่อนสาพรหมจารีข้อ8ก็คือคำนึงถึงความแกล้วกล้าความเข้มแข็งของตน บางทีถ้าเรามีความเข้มแข็งอยู่นะ เราก็จะอายที่จะ เขาเรียกอะไรเอ่ยทำความอ่อนแอหรือขี้เกียจในที่ลับพอปรารภตนว่า เรามีคุณค่าเรากำลัง ปรารภปฏิบัติเพื่อ พ้นออกจากสังสารวัฏแม้ ร่างกายของเราเนี่ยแม้ จะเหลือเฉพาะอะไรเอ่ยเนื้อเลือดเอ็นกระดูก นะเลือดจะแห้งเหือดแห้งไปเราก็จะ ปรารภความเพียรแบบนี้นะก็ปรารภตรงนี้ก็จะทำให้เกิด หิริเกิดขึ้น ส่วนโอตตัปปะปรารภอะไรเอ่ย ปรารภเหตุภายนอกเหตุภายนอก4อย่างก็คือปรารภการติเตียนตนเองนะการติเตียนเองก็เป็นภายนอกนะครับแล้วก็กลัวติเตียนจากผู้อื่น กลัวต่อราชทัณฑ์แล้วก็กลัวต่ออบายภูมิอันนี้เป็นสมุฏฐานภายนอกที่ทำให้โอตตัปปะเกิดขึ้นนะครับ มาดูหิริอุปมาเหมือน กุลสตรีลองดู2อันนะ หิรินี่อุปมาเหมือนกุลสตรีที่มีมารยาทมีความประพฤติดีงามเกิดความเคารพในตนรังเกียจที่จะกระทำมลทินก็คือการมีกาเมหรือว่านอกใจสามีฉันใด หิริที่เกิดขึ้นเพราะปรารภเหตุภายในตนว่าเราเป็น กุลสตรีนะที่มีสามีมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยเกิดความเคารพในตนขึ้นแล้วย่อมรังเกียจบาป เป็นเหตุให้ไม่ให้บุคคลนั้นกระทำบาปในที่ลับก็ฉันนั้นนี่คือลักษณะของหิริ โอตตัปปะ อย่าคิดว่าอุปมาแรงนะอย่าคิดว่าอุปมาแรงลองดูก่อนนิดนึงเราจะเข้าใจว่าโอตตัปปะ อุปมาเหมือนหญิงแพทย์สยา ผู้อาศัยเรือนกายเลี้ยงชีวิตเรานึกออกไหม ปรารภถึงการที่จะถูกผู้อื่นติเตียนว่าที่เราไปให้บริการนะกับชายอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเราทำในที่แจ้งเนี่ยเราจะถูกติเตียนดังนั้นการรู้สึกว่าจะถูกผู้อื่นติเตียนดูหมิ่นเนี่ยเกิดความเคารพในผู้อื่นขึ้นมา ก็ย่อมเกรงกลัวผู้อื่นที่จะรู้ความประพฤติชั่วของตัวเองจึงไม่กระทำบาปในที่แจ้ง ฉันใดโอตตัปปะที่เกิดขึ้นปรารภเหตุภายนอกมีการถูกผู้อื่นติเตียนเป็นต้นเป็นเหตุให้เกรงกลัวต่อบาปและงดเว้นการกระทำบาปก็ฉันนั้นนี่คือโอตตัปปะในการอีกอุปมาหนึ่ง เราจะเห็นว่าโอตตัปปะก็จะมีความหยาบมากกว่านะครับ หิริโอตตัปปะนะก็เป็นเหตุใกล้ของกุศลศีลนะเป็นปกิณกะ ถามว่า อะไรเป็นลักษณะของกุศลศีล เวลากุศลศีลเกิดขึ้นเนี่ย เราจะมีลักษณะอะไรปรากฏ จะมีลักษณะที่กายวาจาไม่ เกินกลน นะกุศลศีลเนี่ยมีหน้าที่อะไร กำจัดเสียซึ่งความทุศีลนะนี่คือหน้าที่ของศีลเลยนะศีลมีอะไรเป็นอาการปรากฏ อาการปรากฏของศีลก็คือมี ความบริสุทธิ์ ของกายวาจาใจเป็นต้นนะก็คือมีความบริสุทธิ์เป็นอาการปรากฏ ศีลมีอะไรเป็นเหตุใกล้ นี่ครับหิริโอตตัปปะที่แทงตายแล้วนะอยู่บนนี้นะก็คือหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้ของกุศลศีล เมื่อกุศลศีลเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น ไม่หิริโอตตัปปะเกิดก่อนและกุศลศีลเลยเกิด พอกุศลศีลเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ บุคคลมีกุศลศีลก็จะเกิด อวิปปิสารคือไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เมื่ออวิปปิสารเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นอีกครับ อันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับพวกเราโดยเฉพาะเลยนะว่าการที่เรามีหิริโอตตัปปะเกิดกุศลศีลปรารภในปาฏิโมกขสังวร มีวัดต่างๆเป็นต้นนั้นจะเกิดความไม่วิปฏิสารคืออวิปปิสารเกิดขึ้นทำให้เกิดปราโมทย์ ปราโมทย์ทำให้เกิดปีติปีติทำให้เกิดปัสสัทธิปัสสัทธิทำให้เกิดสุขสุขทำให้เกิด นี่แหละก็คือที่พระอุบาลีบอกว่าศีลทำให้เกิดเอกัคคตาแห่ง จิต ดังนั้นถ้าเราไม่ปรารภวัตถุปาฏิโมกขสังวรของเราโดย อะไรเอ่ย โดยความไม่อวิปปิสาร ถ้าเราวิปฏิสารอยู่กลัวผิดกลัวผิดกลัวละเมิดกลัวอะไรสารพัดแล้วก็กลัวคนอื่นด้วย จิตแบบนี้เรียกว่าวิปฏิสาร ดังนั้นทำให้เราไม่มีสติในการระลึกในวัตถุแล้วก็ปราโมทว่านี่คือศีลของเราเป็นพยานว่าเราเป็นคนมีศีลเพราะเราไม่ล่วงละเมิดเรามีสติกับวัตถุ ถามว่าวัตถุที่เราล่วงละเมิดเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งใจ เป็นอะไรไหม เป็นอะไรไหม เป็นก็มีไม่เป็นก็มีก็คือสจิตกะจิตกะแต่เป็นไงเอ่ย เปิดเผยอาบัติแล้วสำรวมระวังไม่ทำอีกอันนั้นหมายความว่าพระองค์ไม่ได้ว่านะถ้าเราสำรวมระวังไม่ทำอีกดังนั้นหมายความว่าอย่าไปกลัวกับวัตถุ ที่พระองค์บัญญัติเอาไว้ให้ล่าเริง สมาทานอาถรรพ์ล่าเริงกับ วัตถุที่พระองค์บัญญัติเอาไว้หิริโอตตัปปะเป็นโลกบาล โลกบาลหรือโลกธรรมก็คือเป็นธรรมที่รักษาโลกนี้ไว้ ให้มนุษย์เนี่ยมีใจสูงส่งมีประเสริฐก็คือถ้าตราบใดไม่มีหิริโอตตัปปะเนี่ย ความเป็นมนุษย์หรือผู้ประเสริฐเนี่ยก็จะ ลดลงนะลดลงไปเรื่อยๆ หิริโอตตัปปะชื่อว่าเป็นธรรมที่สะอาดก็เกิดขึ้นกับผู้ใด ทำให้จิตของผู้นั้น สะอาดนะครับ